โอเคครับคนดูเกมนี้ก็อยู่กับเบลดูมนะครับผม มาเล่นมันชื่อเบลดัม <laughs> โอเคเกมนี้เราก็จะสู้ไหวหรือเปล่าไม่รู้เพราะว่าตานี้อาญาหลุดนะครับผมบอกเลยว่าสวยแน่ๆนะจู โอเคอย่าไปกลัว อย่าไปกลัวครับ แค่ใจเราสู้เราก็สู้ไหวอยู่แล้ว มันก็แค่อาญามันก็แค่อีเตี้ย อย่าไปกลัวอย่าไปกลัว อย่าไปกลัวอย่าไปกลัวอย่าไปกลัวครับอย่าไปกลัวอย่าไปกลัว เดี๋ยวมาออฟเลน อย่าไปกลัวครับอย่าไปกลัวอย่าไปกลัว
ข้าจะไปไหนก็ได้ที่ข้าต้องการ
ข้าจะไปไหนก็ได้ที่ข้าต้องการเข้าใจไหม ข้าจะไปไหนก็ได้ที่ข้าต้องการ เอาดิโถแค่ไหนกันเชียวมึงคิดว่ามึงมีอาญาแล้วมึงเท่เหรอฮะ ไม่จะโม้ มึงคิดว่ามึงมีอาญาแล้วมึงเท่เหรอโดนเข้าไปอ่ะเป็นไงอ่ะโอ้โหได้ทีเอาใหญ่เลยกู มึงคิดว่ามีอาญาแล้วมึงเฟี้ยวเหรอ โดนไปแค่นั้นแหละ โอ้โห อาญาก็อาญาเฮ้ย โดนกูเข้าไปก็อาหย่อยเหมือนกันแหละ เฮ้ยลอรี่เอะซึมซับสบาย ซึมซับสบายลอรี่เอะ ของแท้ซะด้วย โหแม่งเอาใหญ่เลยวะนาคอสเนี่ย โดนกู ฝังแม่ง <laughs> ฝังแม่งเลย งัด กูเตกรอเลี้ยวเอาอีรอเลี้ยว เร็ว โอ้โหเร็วมารอดไอเวน ของเด้ โอ้นาคอดมา อือหือของเท่เรียบร้อยเอนจอยครับผม ของดีเลยว่ะ นี่เบาดำพร้อมงัดพร้อมงัดพร้อมเสิร์ฟ พร้อมงัดพร้อมเสิร์ฟพร้อมงัดพร้อม เหี้ยนี่มันคอมโบ <laughs> นี่มันคอมโบนี่หว่า นี่มันคอมโบนี่หว่า มึงอายาก็อาญาเฮ้ย คอมโบ เฮ้ย มึงเกือบไปนะ คอมโบเล่นแบบดุดันเว้ยเราเล่นแบบดุดัน เจออาญาต้องเล่นแบบดุดัน เจอคอมโบเข้าไป คอมโบครับคอมโบ โผล่ เรียบ เฮ้ยนี่มันคอมโบ เอื้อขอช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยใครด้วย เอื้อ คอมโบ สวย ของแท้อย่าไปกลัวอย่าไปกลัว อย่าไปกลัวอย่าไปกลัว ของแท้ของแท้มาดิ อะโด นาคอสมึงจะทำเกมไหวหรือไง มึงโดน3ทางขนาดนี้ มึงทำเกมไหวก็เอา โดนของแท้เข้าไป โอ้ยเยอะนะเยอะนะ เอาเดเล่นเดเล่นเด ของเท่ป่ะของเท่ป่ะของเท่ป่ะ พี่ไม่อยากจะโม่แต่พี่ของเท่ พี่ไม่อยากจะโม่หรอกนะแต่พี่ของแท้ โน รุ่นนี้ไม่มีกลัวทั้งนั้นแหละอายงอาญาอะไรวะเจอกูก็อาย่อยเหมือนกันแหละอะโถ มึงเยี่ยมึงโดดแล้วมึงเท่เหรอ เอ้าอย่าติดขื่อ มันข้ามขื่อไม่ได้หรอวะ โทษทีไม่รู้ อ่ะเอาไปกินซะ โดนกู โดนล้อเลี้ยวล้อลีเอะซึมซับสบาย ซึมซับสบาย โอ้โหไอ้เหี้ยมันยิงไม่โดนเหี้ยมันยิงไม่โดน อะเดอะเดอะเดซอยซอยซอย เดี๋ยวรอฟิกเลย โอ้ เจ็บจี๊ด โอ้โห มันจะยิงกูวะเนี่ยเมื่อกี้ สอยป้อมดิ สอยป้อมฮะณจุดๆนี้ เจอสอยป้อมเข้าไป โอ้โห บอลดุมบอลดุมตึงๆแฮชแท็กอะบอลดุมแฮชแท็กอะบอลดุม บอลดุม เจอชนเข้าไป ร้องไหมร้องร้องแว่แว่เลย เดี๋ยวดักก่อน จังหวะนี้ต้องเลียวมะแล้วปะ จังหวะนี้ต้องเลียวมะแล้วปะ จังหวะนี้มาขนาดนี้แล้ว โอ้โหไอ้เชี่ยนาคอสอาญาแม่งแซมแลมจัดอะ นาคอสอาญามันแซมแลมจังวะ โอ้โหไม่ถึง โอ้ของแท้ โอ้เกือบตายกู ขอรีเลือดแป๊บ พี่ไม่ไหวแล้วน้อง ต่อยปอมไป นี่ไงนะโอ้ยเหี้ยวับมือโดน เลื่อนจอแล้วมือแม่งโดน sorry bro ฮัลโหลนาคอสอาญาแล้วไงวะ มึงคิดมึงเฟี้ยวเหรอ นี่ไงมึงคิดมึงเฟี้ยวเหรอมึงคิดมึงเฟี้ยวเหรอ ไม่เฟี้ยวเท่าไหร่นี่หว่า เฟี้ยวเฟี้ยวก็เจอเรื่องแสงเหรอ เจอแครี่กู โคพะได้ไหม ดักแป๊บ ข้าจะไปไหนก็ได้ที่ข้าต้องการรู้ไว้ซะ มึงโดนขนาดนี้แล้วนาคอสอาญา เป็นไงกูอุตส่าห์ปล่อยอะเนี่ย โอ้โหจบเลยแม่งงัดข้ามกำแพงไม่ได้ ถ้างัดข้ามกำแพงได้นะมึงโดนกูและเอลสุ ช็อตนี้ ล็อกดิ โอ้สวยเพื่อนของแท้นี่หว่า ฝังแมงฝังสองมาดิ เอลสูอีกตัว โดนกูเอลสูอะ เอาจบดิ จบดิโอ้8 นาทีของแท้ว่ะ ลมดีขนาดนี้ อย่าไปกลัวอย่าไปกลัว <laughs> ของแท้ปะล่ะฮัลโหล อันนี้แมลงคอนจริงหรือเปล่าวะโอ้โหนิ่มอย่างกะขี้เลย ฮัลโหล อนาคตอาญาเหรอโดนเข้าไป เรียบ ของแท้ของแท้เป็นไง ฮัลโหล นี่แมลงคอนหรือแรงขี้ครับฮัลโหล บอดำตึงขนาดนี้ ฮัลโหลบีแกน MVP ว่ะตึงจัด 10-0 ผมก็ไม่อยากจะโม้ได้หรอกครับ โอ้ทำไฟดีจัดเลยโอเคครับใครชอบฝากกดไลค์กดติดตามด้วยแล้วไว้เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบายนะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าทุกคน อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะคอมเมนต์กันก็ได้อะไรก็ได้คนละ1คอมเมนต์แล้วก็ฝากกดไลค์ด้วยบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปหน้าจะเป็นอะไรติดตามด้วยโอเคปะจุ๊บๆ